สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 6 กันยายน 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามอง SET Index แกว่งอยู่ในกรอบ 1640 1660 นะคะ กรอบหลักยังคงเป็นทางขึ้นนะคะ แต่ว่า SET Index เนี่ยขึ้นมามากกว่า 120 จุดในรอบ 15 วันทำการที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีการชะลอความร้อนแรงอยู่บ้างนะคะ upside ก็น่าจะดูจำกัดมากขึ้นนะคะ อยู่ในระหว่างการรอปัจจัยใหม่ๆ หรือว่าพัฒนาการของปัจจัยเดิมอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะให้อัปเดตกันเนี่ยในเรื่องของการเมืองภายใน ในส่วนของในสภาเนี่ยก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคโหวตผ่านเรียบร้อยนะคะ ตามคาดการณ์นะคะว่านายกรัฐมนตรีกับ อีก 5 รัฐมนตรีเนี่ยก็ได้ไปต่อนะคะ ได้ทำงานต่อนะคะ ในส่วนของนอกสภาเองเนี่ยมีการนัดชุมนุมอยู่ทุกวันนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีน้ำหนัก มากถึงขนาดมีนัยยะว่าจะกดดันภาพรวมของ SET Index นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็คงต้องรอดูการยกระดับการชุมนุมหรือพัฒนาการในระยะต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่อาจจะต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ ส่วนโควิด -19 ในประเทศนะคะ ถือว่าทรงตัวอินทางบวกนะคะ เพราะว่าดูจากการมอนิเตอร์ผู้ติดเชื้อรายวันนะคะ ก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเช้านี้อยู่ที่ 13988 ซึ่งก็เป็นระดับที่ต่ำกว่า 14,000 รายนะคะ เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 50 วันนะคะ นับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีขึ้น ในขณะที่เรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ทำได้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่มียอดการฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ยกว่า 93% นะคะ ส่วนเข็มที่ 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ ก็ น่ารอลุ้นตัวเลขสัปดาห์นี้นะคะ ว่ายอดผู้ติดเชื้อน่าจะที่ยังทรงตัวอยู่ แล้วก็มีแนวโน้มลดลงตรงนี้เนี่ยสามารถจะเป็นไปต่อแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรามีการเปิดเมืองไปเมื่อวันที่ 1 กันยายนนะคะ ก็คงต้องติดตาม 2 อาทิตย์นะคะ อย่างใกล้ชิดสำหรับตัวเลขที่ จะปรากฏออกมานะคะ ถ้ายังคงเมนเทนภาพในเชิงบวกแบบนี้ต่อเนี่ย ก็เป็นไปได้ในเรื่องของ step ถัดไปก็คือระยะที่ 2 ในการเปิดเมือง แล้วก็จะต่อเนื่องถึงระยะที่ 3 ในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ แต่ว่าถ้ามีการเร่งตัวขึ้น อันนี้อาจจะต้องอยู่ที่การพิจารณาของสบคความเหมาะสมที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านะคะ ก็เป็นปัจจัยเดิมที่ต้องรอดูพัฒนาการค่อนข้างใกล้ชิดจะเป็น ตัวแปรที่น่าจะค่อนข้างสำคัญมากนะคะ ที่จะ กำหนดในเรื่องของการเปิดเมืองในระยะต่อไปของเรานะคะ ส่วนประเด็นจากปัจจัยภายนอกนะคะ ก็ เรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของประเทศหลักนะคะ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในตัวเลขภาคแรงงานก็ บางส่วนออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือตัวเลข non farm payroll นะคะ หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ประกาศโดยภาครัฐนะคะ ออกมาแค่ 35,000 รายนะคะก็ต่ำกว่าคาดการณ์เยอะทีเดียวนะคะคาดการณ์อยู่ที่ 750,000 รายนะคะที่จะเพิ่มขึ้นเป็นตำแหน่งงานนะคะก็ตรงนี้ตัวเลขที่ประกาศออกมาน่าผิดหวังตรงนี้ก็ทำให้ความกังวลใจในเรื่องของการเร่งของเฟดในเรื่องของการทำ QE tapering เนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงนะคะแล้วก็ตัวดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงนะคะตรงนี้เรามองเป็นบวกกับทางฝั่ง emerging market ของเรานะคะในส่วนของ สิ่งที่ต้องติดตามต่อเนื่องหลังจากนี้นะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คงต้องหันมาโฟกัสในส่วนของทางสหภาพยุโรปนะคะเพราะว่าจะมีการประชุม ECB นะคะก็คาดการณ์ในทำนองเดียวกันนะคะว่า น่าจะทุกคนก็คงจะคิดว่าเรื่องของ ตัวอัตราดอกเบี้ยน่าจะคงไว้ที่เดิมแต่ว่าเรื่องของแผนในการลด QE ในโครงการ PEPP เนี่ยจะมีการประกาศหรือว่าส่งสัญญาณอะไรออกมาหรือเปล่านะคะหลังจากที่เฟดก็กำหนดการที่ชัดเจนว่าจะทำ QE tapering ในช่วงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หันมาจับตา ECB นะคะว่าจะดำเนินรอยตามกันหรือเปล่านะคะตรงนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นเด่นในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือทางฝั่งเอเชียของเราเองเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขนำเข้าส่งออกของจีนนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเริ่มเห็นตัวเลขหลายตัวที่สะท้อนภาพการชะลอตัวของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะก็ถือว่าน่าจะส่งผลต่อ sentiment ทางด้านการลงทุนอยู่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นตามตัวเลขนำเข้าส่งออกของจีนซึ่งจะประกาศในช่วง วันพรุ่งนี้นะคะในตอนเช้านะคะส่วน ECB เนี่ยประชุมวันที่9นะคะกันยายนนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้อยแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะก็คือนายจอห์นวิลเลียมนะคะช่วงวันที่9กับวันที่10ก็คือช่วงปลายเดือน ช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะก็ ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะสำหรับ การที่เขามีความใกล้ชิดค่อนข้างมากกับเจอโรม พาวเวลส์นะคะก็อาจจะคนก็อาจจะให้ความสนใจในเรื่องของ ภาพความเห็นของเขานะคะแล้วก็การส่งสัญญาณการทำ QE tapering เป็นการ confirm ภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญในรอบสัปดาห์นะคะที่นักลงทุนน่าจะติดตามแล้วก็เป็นตัวกระตุ้นเรื่องของภาพรวมนะคะหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะจะไปต่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้นะคะกลยุทธ์โดยรวมของเราในช่วงนี้เนี่ยเรายังมอง อิงในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะจากภายในประเทศเป็นสำคัญนะคะค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดหุ้นที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวเรายังมองว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าสนใจในการเข้าไปสะสมหุ้นเปิดเมืองนะคะที่เป็นความหวังค่อนข้างมากของเรานะตอนนี้นะคะในช่วงปลายปีนะคะนั้นหุ้นที่เราเลือกมานะคะก็ยังอิงอยู่กับ ธีมต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ว่าเราเลือกค่อนข้างที่จะตัวค่อนข้างตัวที่ราคาด้วยนะคะว่าค่อนข้างที่จะ laggard แล้วก็ดูน่าสนใจนะคะในธีมเรื่องของการเปิดเมืองแล้วก็ตัวที่มีธีมเฉพาะนะคะที่มีปัจจัยหนุนเฉพาะนะคะ2ตัวที่เราเลือกวันนี้นะคะเป็นPick of the Day แล้วจริงๆก็คือเป็นจัดให้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเช้า วันทำการแรกของสัปดาห์นะคะ2ตัววันนี้เราเลือก BEC แล้วก็ตัว TU นะคะ BEC เนี่ยค่อนข้างให้ภาพที่ชัดเจนในเรื่องของประโยชน์ที่ได้จากการเปิดเมืองนะคะแล้วก็ลองไปฟังดูกำไรกันนะคะว่า second half เนี่ยจะดีกว่า second half ปีที่แล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนด้วยปัจจัยอะไรนะคะวันนี้เนี่ยในส่วนของฟิลลิปจัดให้จะเป็นทาง คุณสยามนะคะที่จะไปให้รายละเอียดกันนะคะรอติดตามฟังรายการกันช่วง 9:15 น.นะคะส่วนตัว TU เป็นตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาในฟิลลิปจัดให้นะคะในรอบนี้นะคะก็มองเป็นบวกนะคะตามเรื่องของการคลายล็อกดาวน์นะคะทั้งในและก็ต่างประเทศก็เอื้อประโยชน์ต่อ TU ค่อนข้างมากรวมไปถึงการอ่อนค่าของค่าเงินบาทด้วยนะคะ TU เนี่ยมองน่าสนใจนะคะในแง่ของราคาด้วยนะคะที่ค่อนข้างจะ laggard กลุ่มเยอะนะคะดีอย่างไรนะคะน่าสนใจแค่ไหนนะคะอย่าลืมตามรายการฟิลลิปจัดให้โดยคุณสยามนะคะในช่วง 9:15 วันนี้นะคะส่วน Technical Pick นะคะหุ้น3ตัวนะคะจะเป็นBDMS นะคะ HANA แล้วก็ตัว Sun ค่ะ
ค่ะก็อัปเดตนะคะในตัวศรีตรังโกลฟนะคะต้องบอกว่าตัวครึ่งปีหลังเนี่ยยังค่อนข้างท้าทายนะคะทั้งในเรื่องของราคาขายแล้วก็ในเรื่องของปริมาณการส่งออกนะคะ ปัจจัยที่มองว่ายังท้าทายเนี่ยก็มาจากอะไรคือทั้งปีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยกำไรปีนี้เนี่ย โตเยอะแน่นอนนะคะเพราะว่าราคาขายเฉลี่ยเนี่ยถ้าเทียบ year on year เนี่ยเพิ่มมากกว่า 70% นะคะจากโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ความต้องการของลูกค้าเนี่ยทั้งสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยซึ่ง2ประเทศเนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้ถุงมือที่เป็นไนไตรนะคะที่มีราคาถูกกว่าถุงมืออย่างธรรมชาตินะคะแต่การขยายกำลังการผลิตนะคะของผู้ผลิตรายใหญ่ทั้งจากไทยและก็มาเลเซียเนี่ยค่ะประกอบกับผู้ผลิตในมาเลเองเนี่ยห้ามส่งออกไปที่สหรัฐนะคะเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการใช้แรงงานแบบผิดกฎหมายหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้มีการขายในประเทศอื่นแล้วก็ไปเหมือนกับดั้มราคานะคะทำให้ราคาขายโดยรวมเนี่ยลดลงตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นมาแล้วนะคะแล้วก็ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็ยังลดลงอีกนะคะคือคาดว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะลดลงประมาณสัก 30% quarter on quarter นะคะขณะที่ปริมาณการขายเนี่ยแม้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากช่วงไตรมาส 2 เนี่ยจากการหาช่องทางใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะทำให้การส่งออกไปตลาดหลักอย่างสหรัฐและก็ยุโรปเนี่ยก็ยังทำได้ค่อนข้างจำกัดนะคะ มองว่าเป้าที่ผู้บริหารไว้ให้ไว้เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างยากที่จะทำได้นะคะทางฝ่ายได้ปรับในเรื่องของประมาณการปี 64 ลงนะคะยอดขายเนี่ยโต 78% year on year นะคะอยู่ที่ 54,011 ล้านนะคะ volume เนี่ยคือปริมาณการขายอยู่ที่ประมาณสักเพิ่ม 1% เท่านั้นนะคะอยู่ที่ 28,200 ล้านชิ้นนะคะราคาบวก 76% นะคะกำไรสุทธิเนี่ยปรับลงมาเหลือ 29,693 ล้านบาทนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 106% นะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งที่มองอาจจะเป็นเรื่องบวกคือในเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะคะก็มติที่ประชุมกรรมการเนี่ยเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลนะคะสำหรับ ผลประกอบการไตรมาส 3 นะคะซึ่งยังไม่ได้ออกมานะคะแต่ว่าก็มีมติจ่ายปันผลเนี่ยออกมาเนี่ยก็คือไม่น้อยกว่าบาท25สตางค์ต่อหุ้นนะคะก็คือสมมติว่าถ้ากำไรดีมากๆเนี่ยอาจจะจ่ายได้มากกว่าบาท25นะคะ แต่ขั้นต่ำเนี่ยก็คือจะได้ประมาณสักบาท25นะคะแล้วก็ไตรมาส 4เนี่ยก็จะมีการพิจารณาประเด็นดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยจากการปรับในเรื่องของประมาณการลงนะคะครึ่งปีหลังเนี่ยทางฝ่ายมองว่าจะจ่ายปันผลได้เนี่ยคาดก็คือ2.25 บาทนะคะ ยิวจากราคาปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 6% ก็ยังน่าสนใจนะคะขณะที่ปีหน้าเนี่ยคือยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนออกมานะคะว่าจะจ่ายยังไงนะคะแต่ว่า นโยบายการจ่ายปันผลของบริษัทคือไม่ต่ำกว่า 50% ของกำไรสุทธินะคะก็มองว่าครึ่งปีหน้าเนี่ยที่คาดการไว้เนี่ยยิวก็น่าจะเหลือสักประมาณสักเกือบ 9% นะคะก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจถืออยู่ได้นะคะ หากมามองในเรื่องของอุตสาหกรรมเองเนี่ยต้องบอกว่า ปี 64 เนี่ยเติบโตได้ 17% นะคะแต่ว่าหาก มามองว่าหลาย 5 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยเนี่ยก็โตคือหลัก 2 หลักทั้งนั้นนะคะแม้ว่าจะไม่มีโควิดเกิดขึ้นก็ตามนะคะก็ประเด็นก็คือยังอาจจะไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆมากนะคะมากขึ้นนะคะนอกเหนือจากการแพทย์นะคะแล้วก็ส่วนการ คือ2รายใหญ่เนี่ย ที่มาเลเซียแล้วก็ไทยเนี่ยกิน market share เนี่ยประมาณมากกว่า 80% ของ ตัวเลขการผลิตทั้งหมดนะคะบริษัท ยังคงสำหรับตัวศรีตรังโกลฟเองเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทยังคงแผนกำลังการผลิตนะคะรองรับการเติบโตของความต้องการใช้เช่นกันนะคะตั้งเป้าการผลิตก็คือ 100,000 ล้านชิ้นในปี 2569 นะคะเงินลงทุนทั้งสิ้นก็ 44,000 ล้านนะคะแล้วก็มีการแผนในการออกสินค้าใหม่ๆขึ้นจะออกในช่วงปลายปีนี้นะคะเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่มากขึ้นนะคะ สำหรับตัวศรีตรังโกลฟเนี่ยแม้ว่ามองตัวอุปสงค์การใช้ถุงมือยางเนี่ยยังเติบโตได้นะคะแล้วก็ขยายไปสู่ธุรกิจอื่นๆนะคะก็ยังถามว่า น่าสนใจไหมก็ยังน่าสนใจนะคะแต่ว่าสถานการณ์ที่เรื่องโควิดคลี่คลายลงเนี่ยก็ทำให้ความน่าสนใจในการที่คนจะมาเทรด ซื้อเพื่อ หวังในเรื่องของการเติบโตในอนาคตเนี่ยอาจจะน้อยลงนะคะก็มองในว่าศรีตรังโกลฟเนี่ยดีหลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องของผลตอบแทนเงินปันผลนะคะก็ครึ่งปีหลังเนี่ยยิวประมาณสัก 6% อย่างที่บอกนะคะอัพไซด์เนี่ยแม้ว่าจะมีอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความน่าสนใจเสน่ห์ก็หายไปนะคะตามโควิดนะคะก็ ยังคงคำแค่แนะนำถือนะคะราคาพื้นฐานเนี่ยปรับลง 38.50 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ในส่วนของราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะจะเห็นการปรับตัวพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะก็บวกขึ้นมาเหนือระดับ 1,830 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะไป test high เดิมใกล้ๆระดับ 1,834 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก่อนที่จะ มีจังหวะย่อตัวลงมานิดหน่อยนะคะโดยตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าหลังจากขึ้นไปชนแนวต้านนะคะสำคัญก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างแต่ว่า ก็ในส่วนของการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยดูค่อนข้างมีความหวังนะคะในเชิงบวกกับ การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำนะคะขณะที่ในส่วนของรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะคะที่ ออกมาต่ำกว่าตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะโดยปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง 235,000 ตำแหน่งนะคะก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 750,000 ตำแหน่งนะคะตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นกลับมาเป็นบวกกับตัวราคาทองคำเนื่องจากว่ากดดันให้ในส่วนของตัว Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าลงต่อนะคะหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็เห็นการอ่อนค่าต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะก็มีจังหวะที่ Dollar Index เนี่ยหลุดระดับประมาณ 92 จุดลงไปนะคะแต่ว่าเช้านี้เนี่ยมีดีดกลับขึ้นมานิดหน่อยนะคะแถวระดับ 92.16 จุดนะคะ ก็มองว่าในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดังกล่าวนะคะก็ทำให้นักลงทุนเองเนี่ยอาจจะคลายความกังวลในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยจะเร่งคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะแม้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้เองเนี่ยจะออกมาระบุถึงแผนการที่จะทำ QE tapering นะคะภายในสิ้นปีก็ตามนะคะ ขณะที่ในส่วนของค่าเงินยูโรเองนะคะก็ยังเดินหน้าแข็งค่าขึ้นต่อนะคะแล้วก็เป็นแรงกดดันกับในส่วนของตัว Dollar Index ในทางอ่อนค่านะคะเนื่องจากว่ายูโรเนี่ยก็ เป็นสกุลเงินใหญ่ที่ใช้ในการคำนวณดัชนีนะคะแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะคะก็เกือบๆประมาณสัก 60% นะคะสำหรับตะกร้าการคำนวณของดัชนี Dollar Index นะคะตรงนี้ก็เลยน่าจับตาเหมือนกันนะคะสำหรับในส่วนของค่าเงินยูโรนะคะก่อนที่จะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะในวันพฤหัสนี้ซึ่งก็นักลงทุนกำลังจับตาดูกันอยู่ว่าจะมีการส่งสัญญาณในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายหรือว่าแผนการปรับลดวงเงินเข้าซื้อพันธบัตรเช่นเดียวกับในส่วนของตัวธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดหรือเปล่านะคะ ถ้าไปมองในแง่ของนักเก็งกำไรนะคะในตลาดฟิวเจอร์ทองคำของสหรัฐหรือว่าตลาด COMEX Gold เองเนี่ยล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เห็นการ เพิ่มขึ้นของสถานะ long สุทธินะคะกว่า 5,900 สัญญานะคะตรงนี้ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง3สัปดาห์นะคะทำให้ มองว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ส่งผลต่อ sentiment ในเชิงบวกต่อทิศทางการปรับขึ้นของตัวราคาทองคำนะคะแม้ว่าการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะใน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเห็นการชะลอแล้วก็แกว่งตัวออกข้างในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกว่ามีแรงขายทำกำไรออกมาเหมือนกันเพื่อ รอดูในเรื่องของการประชุม ECB ในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะรวมถึง ในส่วนของ คอมเมนต์ที่จะมีออกมาจากเจ้าหน้าที่เฟดนะคะประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะตรงนี้ว่าจะมีความเห็นต่อทิศทางของตัวนโยบายทางการเงินของสหรัฐในระยะถัดไปยังไงบ้างนะคะ ก็มองในส่วนของกรอบการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ spot นะคะวันนี้มองกรอบระดับ 1,823 ถึง 1,834 นะคะคิดว่าน่าจะขึ้นลงในกรอบดังกล่าวไปก่อนนะคะถ้ายัง ไม่เบรก 1,834 ขึ้นไปนะคะก็ คงแกว่งตัวก่อนแต่ว่าถ้าเบรกไปได้อันนี้จะมี ความหวังหรือว่ามีลุ้นนะคะที่จะไปต่อแถวระดับ 1,850 ได้นะคะ ก็มองในส่วนของตัว GOU 21 นะคะก็คิดว่าน่าจะแกว่งตัวนะคะอยู่ในกรอบใกล้ๆระดับ ตัว spot นะคะเป็นพรีเมียมประมาณ1เหรียญนะคะตรงนี้ก็เลยแนะนำให้เก็งกำไรนะคะ trading ขึ้นขายลงซื้อ GOU 21 ในกรอบ 1,824 ถึง 1,835 ไปก่อนค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ